มายแอนนัท
สวัสดีครับทุกคนวันนี้บันนี่ขอนำเสนอคอนเทนต์ใหม่ รถ vs Super Mario
โหยบันนี่รถกับมาริโอเหรอเอ้ย
ใช่แล้วชายเกิลนี่ไงเจ้าตัวนี้แหละที่จะมาจัดการเราวันนี้เดี๋ยวเราจะต้องเอารถที่มีศักยภาพและประสิทธิภาพเพียงพอต่อการหลบหนีและก็ปลอดภัยต่อการโจมตีของเจ้าซูเปอร์มาริโอตัวนี้วันนี้บันนี่ขอเสนอรถคันนี้ก่อนเลยชายเกิลรู้จักไหมคันนี้คืออะไร
เจอเจอเจอโอ้ยโอ้ย อันนี้มันคือรถถังหรือรถหุ้มเกราะน่ะ
มันคือรถหุ้มเกราะจากกองทัพบกชั้นดีเลยนะ คันนี้ทั้งสะเทินน้ำสะเทินบกได้ด้วยแถมยังนั่งได้มากกว่าสิบที่นั่งแหละชายเกิลแถมยังมีป้อมปืนอยู่ข้างบนอีกด้วยนะแต่ว่าเรายังใช้ไม่ได้เพราะว่าเราไม่ได้บรรจุกระสุนนะ <laughs>
โอเคชายก็ว่ารถหุ้มเกราะแบบนี้น่าจะแข็งแรงป้องกันเจ้าซูเปอร์มาริโอตัวนี้ได้อยู่นะ
บันนี่ว่าได้อยู่แล้วเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าถ้าเราขับรถหนีเนี่ยเจ้ามาริโอเดี๋ยวจะตามเราทันไหมชายเกิลเธอพร้อมที่จะขึ้นรถเปล่าบันนี่ไปแล้วนะ
ขึ้นขึ้นฉันขึ้นฉันขึ้นด้วยฉันขึ้นด้วยอึ๊บ
อ่าทุกคนคิดว่าคันนี้เนี่ยจะหนีเจ้าซูเปอร์มาริโอได้ทันหรือเปล่าเรามาดูกัน
เออเออ โอ
ง่ามั้นมาแล้วมันมาแล้ว
มันวิ่ง มันวิ่งตามมาแล้วมันวิ่งตามมาแล้ว
ดิฟดิฟอ่าเป็นไงล่ะเนี่ย
ฮ่าฮ่าฮ่าถึงกับวิ่งตามไม่ทันเลยนะบันนี่เธอดูสิ
จริงด้วยชายเกิลบัดดี้ว่าคันนี้เราหนีทันนะแหมเรื่องความเร็วเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงตอนนี้เราวิ่งอยู่ที่หกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งน่าจะไวกว่าเจ้าซูเปอร์มาริโอนะ
ฮ่าฮ่าฮ่า จริงด้วยปกติตอนเราเดินหรือวิ่งหนีกันน่ะถึงกับวิ่งไม่ทันเลยน่ะ
จริงด้วยแฮะชายเกิลเอียดโอ้ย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 เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวโอ้ยโอ้ย
โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้
ฉันว่าคันนี้น่าจะปลอดภัยเพราะมันเป็นรถถังที่แบบหุ้มเกราะได้ดีมากเลยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าเจ้าซูเปอร์มาริโอปะทะคันนี้แล้วเราจะเป็นยังไงบ้างชายเกิลพร้อมหรือยัง
บันนี่ฉันว่าเราประจันหน้าเลยมันถึงแล้ว
ว้า ย
เออเออยังยังยัง
ล้อถึงกันหลุดเลยทีเดียว โอ้ตายตายตายด้วยว้ายแย่
โอ้แต่ ยังไม่ทันได้ประจันหน้าเลยอะมันมาเสยหลังเรียบร้อยแล้ว
ยังรอดอยู่ใช่ไหมเนี่ยบันนี่ไม่รอดแล้วนะ
โอ้ ฉันยังรอดฉันยังหลบอยู่ในนี้อยู่หลบอยู่ในรถน่ะ เอ๊ะ
เอ๊ะทำไมมัน เอ้ยมันไม่สนใจชายเกิลแล้วแฮะ ถือว่าคันนี้ผ่าน
โอ้ชายเกิลก็ให้ผ่านเพราะว่าชายเกิลยังรอดอยู่
แต่บันนี่สีแงแก่ไปแล้วนะงั้นเดี๋ยวเราไปดูคันใหม่กันต่อดีกว่าคันนี้บันนี่ให้สิบคะแนนเต็มเก้า
เอ๊ะ
เฮ้ เก้าเต็มสิบแล้วกัน
<laughs> ทุกคนให้คะแนนเท่าไหร่คอมเมนต์บอกด้วยนะ
โอ้ชายเกิลเมื่อตะกี้ <coughs> โอ้ยบันนี่โดนกระแทกอย่างรุนแรงเสียงแหบกันเลย
อืม
โอเค เมื่อตะกี้เนี่ยรถหุ้มเกราะโมเดลหนึ่งเนี่ยเราถือว่าให้ผ่านนะผ่านการทดสอบนะอ่าบันนี่จะได้บอกคุณพ่อว่าเราจะสั่งผลิต รถหุ้มเกราะโมเดลหนึ่งออกมาได้ใช้งานแล้วก็ได้ส่งออกไปทั่วโลกได้นะชายเกิลดีไหม
มันดีมากเลยน่ะบันนี่ เดี๋ยวเรามาดูโมเดลรุ่นสองกันดีกว่า
อ่าบันนี่ขอเสนอรถหุ้มเกราะโมเดลรุ่นสองนะครับ รุ่นนี้เนี่ยสามารถนั่งได้แค่คนเดียวเท่านั้นเราจึงต้องเอารถออกมาทั้งสองคันเพื่อจะทดสอบว่าความว่องไวและความคงทนเป็นยังไงบ้าง คันนี้เนี่ยจะติดป้อมปืนกลขนาดจุดสองสองนะ คือเป็นปืนกลเล็กแบบเล็กเล็กเล็กมากๆเลยแบบเล็กที่สุดที่เคยมีมาเลย แถมคันนี้สะเทินน้ำสะเทินบกไม่ได้นะ แต่ว่าคันนี้ใช้งานได้ดีเวลาจะอยู่บนท้องที่ท้องถนนนะนะชายเกิล
อ่า
แล้ว คู่ต่อสู้ของเราเนี่ยที่เป็นตัวจัดการรถคันนี้ก็คือเจ้าตัวเดิมเลยซูเปอร์มาริโอดองแดงดองแดงที่เดินดุกดิกดุกดิกอยู่ตรงนี้นะ
โอเคเลย ตัวทดสอบมาแล้ว งั้นเราก็ขึ้นรถกันเลยดีกว่าบันนี่
ขึ้นรถกันเลย แต่ประเด็นคือเราเนี่ยจะทำการทดสอบวิ่งวนก่อน แล้วเราจะมาดูกันว่าเจ้าซูเปอร์มาริโอจะจัดการรถคันนี้ได้หรือเปล่าว้าว
โอเค
ไปกัน แต่ก็จัดขบวนคาราวานย่า
อ่า
คันนี้ความเร็วจะสู้คันนู้นก็เอ๊ะความเร็วก็หกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่ากันนะแอบสบายคันนี้เราไม่ต้องห่วงแล้วว่าเจ้ามาริโอจะวิ่งตามเราทันหรือเปล่าแต่ใช่ก็เธออย่าไปขับเข้าใกล้มันมากเกินไปนะเดี๋ยวมันจะมา
<laughs> โอ้มันเริ่มเดินมาแล้วนี่นา
จี้เรา โอ้ใช้ก็มาแข่งกันดีกว่าเบียดกันเอ๊ะนี่ไงใครโดนจัดการก่อนคนนั้นแพ้เอาปะล่ะ
อ้า เยอะเยอะ
มามา มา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 ใครโดนจัดการก่อนคนนั้นแพ้เยยเยยเยย
ว้ายเยอะเยอะเยอะมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
ใช่ครับ เอ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
โอ้
โอ้ชายเกิลดูรถเธอสิกระเด็นกระดอนไปถึงนู่นเลยแฮะ
โอ้โห
เอ๊ะ บันนี่ว่ารถผ่านนะชายเกิลแต่ว่าตัวคนอ่ะไม่ผ่าน
แฮ่ฉันก็ก็ว่างั้นแหละอุ้ยมันกำลังวิ่งตามเธอดอกแดกดอกแดกดอกแดกใหญ่เลยน่ะ
เดี๋ยวบันนี่โชว์ drift บันนี่โชว์ drift โอ้ย drift ไงล่ะอ่าโอ้ยออกตัวสิออกตัว
เร็วเร็วเร็วออกตัวโอ
ออกตัวออกตัว ว้ายเรียบ้ร้อย โอ้โหมาเตะรถบันนี่ไปไกลเลย
ชายก็ว่ารถคันนี้น่ะอัตราเร่งมันน้อยไปหน่อยนะ
อ่าบันนี่ว่าไม่เกี่ยวความเร็วเท่ากันกับคันที่แล้วนะชายเกิลเดี๋ยวเรามาดูความคงทนมันดีกว่า
อัตราเร่งไงไม่ใช่ความเร็ว
อ๋อจริงด้วยกกว่าจะออกตัวได้แรงมันไม่แรงเท่าแฮะ โอ้ชายเกิลรถคันนี้ยังใช้งานได้ไหมเดี๋ยวบันนี่ขอขึ้นทดสอบหน่อยเอ๊ะมันยังขับได้นะแต่ว่ายางมันแบนเนี่ยมันไม่ไปเลยแต่เครื่องยนต์ยังใช้การได้ดีล้อมันหมุนทุกล้อไหม
โอ้ ล้อมันหมุนทุกล้อนะแต่ว่าล้อมันจมดินน่ะคล้ายๆแบบว่าล้อติดลมนะบันนี่
ก็หมุนนิดหน่อยนะ ล้อติดลมเหรอบันนี่ว่าล้อมันยางแตกแล้วนะไปไม่ได้ ดูสิล้อฝั่งซ้ายมันไม่หมุนแฮะชายเกิลวันนี้พยายามจะเอาออกเนี่ยเนี่ยมันหมุนมันหมุนแล้วมันก็
อ๋อจริงด้วย อ๋ออ๋อ ฝั่งซ้าย
มันหมุนแล้วมันก็ไม่ไปต่อคันนี้ถือว่าไม่ผ่านไม่ผ่าน คิว ซี แง่
โอ้คันนี้เก็บเข้ากรุไปเลย
เก็บเข้ากลุ่มไปเลยคันนี้โอเค ลบทิ้งไปเลยเดี๋ยวไปดูรถชายเกิลดีกว่าตอนนี้ นอนหงายท้องอยู่ข้างบนแล้ว
ฮ่าฮ่าบันนี่ฉันว่าเราต้องยกลงมาแหละเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะขับได้อยู่หรือเปล่า
โอเคบันนี่จะยกลงมานะชายเกิลเดี๋ยวมาดูกันซิว่าคันนี้ยังตกกะปิดีหรือเปล่าแง่ ไอ้คันนี้ก็ยางแบนนะชายเกิล
เออดูแล้วเออ
งั้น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 ไม่ไปเหมือนกันถือว่าสองคันนี้บันนี่คิดว่าบันนี่น่าจะให้แค่ หกเต็มสิบแล้วกันเพราะว่าเราโดนจัดการก่อนที่รถจะพังเนาะชายเกิลถูกไหม
ถูกต้องเลยแถมคันนี้นะเออคุ้มกันเราไม่ได้แบบคันแรกน่ะ
ถูกต้องคันนี้ไม่ให้ผ่านงั้นเดี๋ยวเราไปดูโมเดลถัดไปกันต่อดีกว่าไปกัน คันนี้บันนี่ขอนำเสนอรถถังคาเวนโคแทงน่าจะเป็นรถถังรัสเซียนะมีป้อมปืนได้ยิงด้วยกันสองกระบอกด้วยกันเดี๋ยวบันนี่ขอดูซิว่าทหารป้อมปืนไปหาเจ้าซูเปอร์มาริโอแล้วเรายิงใส่มันมันจะตายไหม ตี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 
โอ
เดี๋ยวต้องถอ้ยหน่อยถอยหน่อยป้อมปืนมันอยู่สูงไปนิดนึงชายเกิล
มันดูเป็นป้อมปืนใหญ่มากเลยน่ะ
ใหญ่มากๆเลยชายเกิลเดี๋ยวเดี๋ยวขอเล็งแป๊บหนึ่งอ่าโอเค
เอ๊ะ
นี่แน่
โอ้เธอยิงไม่โดนน่ะ
นี่ไม่โดนแฮะ นี่ขออีกนัดหนึ่งขออีกนัดหนึ่งเอ้ย
เอาไม่โดนอีกแล้วมันเข้าด้านข้างนะบันนี่
เฮ้ยเอ้ยโดนแล้วยัง
โอ้โอ้อันนี้เกือบเกือบเกือบฉันก็ว่าเกือบโดนนะ
อีกทีนึงทีเอ้ยไม่โดนแฮะ
เอ้ยไม่โดนอีกแล้วน่ะ
เดี๋ยวได้ขอทีสุดท้ายแล้วรอบนี้โดนแน่นอนน่า ไงล่ะ
เอิ่ม มันไม่สะทกสะท้านไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับมันเลยแต่ว่าเลือดมันก็แอบลดหน่อยๆนะ
อ่ะก็โดนสิก็งั้นก็บันนี่ก็ยิงโดนแฮะ
ใช่ใช่ใช่
ฉันก็เธอจะขึ้น นี่ไงอันนี้โดนเต็มเต็ม
เออเออฉันฉันรีบขึ้นเลยดีกว่า
ยิงพร้อมกันทีเดียวสองลูกเลยดูนะตุ้มตุ้มเห็นไหม
เออ
เอ๊ะฉันว่ามันเริ่มหงุดหงิดโมโหแล้วนะ โอ้มันวิ่งมาแล้วชายเกิล้
โอ
โอ้รถถังเราไปช้าด้วยนะประเด็นน่ะ
เออ
วิ่งแค่ยี่สิบไมล์ต่อชั่วโมงเอง
โอ้ยี่สิบไมล์ต่อชั่วโม่งฉันว่าไม่น่าทันแน่ๆเลยนะดูสิเหมือนเรา
นี โอ้ตายแล้ว
รถถังความเร็วเท่ากับมันเลยนะ
เดี๋ยวนั้น ชายเกิลเธอช่วยยิงหน่อยสิไหนๆก็อยู่บนป้อมปืนแล้ว
โอ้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 
อย่าโอ้
โอ้
มันใกล้แล้วมันใกล้แล้วยิงยิงยิง
เยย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 มันจะถึงแล้วเกือบแล้วเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วโอ้
นี่แน่ ว้ายเอ้ย โอ้ตายตายว้าย
ย โอ้แต่ว่า
ถังลอยได้อุ้ยถังอุ้ย
บันนี่มันถือว่าแข็งแรงอยู่นะ
โอ้ผ่านผ่านผ่านการทดสอบแต่ว่าล้อล้อ
เออเออโอ้แต่ว่าเออเออ เออเออ
ล้อรถมันวิ่งล้อรถไม่วิ่งว้าย
ว้าย เออมันมันพยายามจะเอารถถังให้ได้น่ะ
ใช่ยังก็จัดการมาเร็วจัดการ
ย
ไม่รอดแล้วชายเกิลเธอน่ะ
โดนดึงลงมาเลยโอ้บันนี่มันติดอยู่ในกำแพง
งาสมน้ำหน้าติดอยู่ในกำแพงหรอกเหรอ
โอ้ไอ้
ว้ายบันนี่ลอย
ทำไมมันมีสองตัวนะ
สงสัยมันทำลายล้างรถถังเราไม่ได้มันก็เลยเพิ่มจำนวนน่ะ
โอ้บันนี่เธอยังรอดอยู่เหรอ
บันนี่ยังรอดชายเกิลรถถังคันนี้บันนี่ให้ผ่าน
โอ้ชายเกิลก็ว่าเจ๋ง
นี่นี่แน่
คันนี้ชายเกิลให้เก้าเต็มสิบไปเลยนะ
ว้าว สิบไปเลยได้ไหมอะบันนี่ยังรอดอยู่นะเนี่ยโอ้เห็นไหมเนี่ยบันนี่ไม่ตายแฮะ
โอ้ เอ้จริงด้วยเอาสิบไปเลยโอ้โอ้ยังกะ
เย่ เย่เย่
เออเออยังกะมาเล่นบอลอยู่นะบันนี่
เออเลือด ชายเกิลแต่เลือดบันนี่ลดลงเรื่อยๆแล้วนะเหลือแค่สิบแปดแล้วเลือดบันนี่น่ะเหลือสิบหกแล้วชายเกิลมันโจมตีบันนี่ตลอดเลยว้ายเย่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 
เว้ ยเอ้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 ย
ตอนนี้เลือดบันนี่เหลือสิบเอ็ดเหลือเก้าแล้วชายเกิลอู้มันไม่ยอมไหมมันไม่ยอมละลดลดละความพยายามว้าวเหลือสี่อ้าไม่รอด
เป็นยังไงกันบ้างทุกคนชอบรถโมเดลคันไหนโมเดลหนึ่งโมเดลสองหรือโมเดลสาม
ไอ้บันนี่ชอบโมเดลหนึ่งและโมเดลสามแต่ว่าที่แน่ๆบันนี่ให้โมเดลสามผ่านนะโอ้โหมันป้องกันเราได้เป็นอย่างดีเลย
ใช่ใช่ก็ก็ให้โมเดลสามผ่านแบบร้อยเต็มสิบไปเลยนะคะแนนทะลุไปเลย
แล้วทุกคนคิดยังไงครับว่าจะให้โมเดลไหนผ่านบ้างถ้าเกิดว่าใครชอบโมเดลไหนก็คอมเมนต์กันมาบอกด้วยนะสำหรับวันนี้บันนี่ขอตัวลาไปก่อนใครชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถ้ากด love ก็กดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย
บายบาย
เย่ว่าแต่มันไปไหนแล้วนะเจ้าตัวนั้นน่ะ
เย ไม่เลอะเอานี่ไงมันอยู่นี
โอ้ว้ายตายแล้ว
่